ลูกชายอกตัญญูก่อนตายฉันจงใจพูดเพ้อเสี่ยวหุยพ่อซ่อนเงินห้าล้านหยวนไว้ ซ่อนไว้ที่ ซ่อนไว้ที่ ไว้ที่ พูดถึงตรงนี้ฉันก็หมดลมหายใจ ฉันยิ้มแล้วจากโลกนี้ไป ลูกชายฉันคลุ้มคลั่งลากฉันเข้าโรงพยาบาล หมอช่วยฉันแต่ก็ไม่ทัน ลืมตาขึ้นมาฉันกับลูกชายเกิดใหม่ย้อนกลับสิบปีก่อน เห็นเมียแกที่ยังสมบูรณ์อยู่ต่อหน้า ฉันตื้นตันจนน้ำตาไหลแปดปีไม่เจอฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน กำลังจับมือเธอจะระบายความในใจ ประตูใหญ่ถูกผลักเปิดแรงๆ ลูกชายฉันหอบวิ่งพรวดเข้ามา สายตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เห็นท่าทางมันฉันก็รีตาลง แต่เมียแกกลับดีใจสุดๆ เสี่ยวหุยทำไมจู่ๆกลับมาล่ะ อยากกินอะไรแม่ทำให้เอง แม่แม่ไม่ต้องยุ่งหรอก ผมกลับมาเพราะงานมีปัญหานิดหน่อย อยากถามว่าพ่อแม่พอจะให้ผมยืมเงินหน่อยได้ไหม ต้องการเท่าไหร่ ห้าล้านหยวน อะไรนะ ลูกเอ๋ย แกกำลังเดินทางชั่วหรือเปล่า ทำไมจู่ๆต้องใช้เงินมากขนาดนั้น และในวินาทีนั้นฉันมั่นใจสุดๆ ลูกชายก็เกิดใหม่เหมือนฉัน ฉันให้เมียไปซื้อของกิน แล้วค่อยๆจิบชาบายสบาย ลูกชายยืนข้างๆ ทำหน้าสงสัยมองฉัน ฉันเหมือนมันจนขามันอ่อน จะนั่งทิ้งตัวบนเตียงฉันถึงพูด ชาเย็นแล้วรสก็จืดแล้ว มันไม่ร้อนแล้วรสชาติไม่ได้เรื่องเลย พ่อเดี๋ยวผมเติมน้ำร้อนให้ ไม่ถึงสองนาที ในครัวดังเสียงกรีดร้องของลูกชาย ฉันหัวเราะเย็นเจ้าหนูนี้ถูกตามใจตั้งแต่เด็ก ไม่เคยทำงานอะไรเลย กาต้มน้ำเก่าในครัว ใช้ผิดก็โดนน้ำลวกได้ ไม่โดนลวกสิแปลก หลายวันต่อมา ฉันเปลี่ยนกลเม็ดทรมานลูกชายไม่ซ้ำ เรื่องห้าล้านหยวนฉันไม่รับก็ไม่ปฏิเสธ ยิ่งพลาดมันยิ่งฮึก ยิ่งเชื่อว่าฉันกำลังทดสอบมัน เช้านี้มันจู่ๆเสนอพาเราไปเมืองอยู่ด้วยกัน ฉันแน่นอนว่าไม่อยาก เมียก็ดูจะลังเลนิดๆ นั้นช่างมันเถอะ เสี่ยวจิ้งไม่ชอบหรอก คำพูดเมียฉันทำให้ทั้งฉันและลูกชายอดนึกไม่ได้ เรื่องไม่ดีระหว่างแม่ผัวลูกสะใภ้ตอนสะใภ้ยิ้มเยาะพูดชัดว่าไม่อยากอยู่กับพ่อแม่ผัว เรื่องนี้เราก็ไม่ได้ขัดอะไร แต่พอเสี่ยวจิ้งคลอดหลานชายเสรินเสรินพวกมันกลับไปรับเธอขึ้นเมือง บอกว่าไม่มีคนดูแลเสี่ยวจิ้งกับเด็ก จ้างพี่เลี้ยงประจำก็แพงเกินไป แต่ในบ้านนั้นเธอกลับโดนสารพัดว่า เสี่ยวจิ้งว่ากับข้าวไม่ถูกปาก ดูแลลูกก็ซุ่มซ่าม ทำความสะอาดก็ไม่สะอาด สุดท้ายเมียฉันถูกสองผัวเมียไล่ออกจากบ้าน ความทรงจำนั้นพอพูดถึงทีไรก็ร้องไห้ เธอเจอความอัดอั้นแค่ไหน จนถึงวันนี้ฉันก็ยังไม่รู้ชัด บ้านของพวกนั้นผีแก่เยอะ เราไม่กล้าไปหรอก แม่แม่ไม่ต้องกังวลนะ ผมกับเสี่ยวจิ้งยินดีต้อนรับพ่อแม่ เสี่ยวจิ้งแค่พูดไม่เพราะเท่านั้น น้ำใจแม่ที่มีให้เธอเธอจำไว้หมด ลูกชายพูดไม่กี่คำก็ทำให้เมียฉันดีใจขึ้นมาก แล้วแม่ไม่คิดถึงเสินเสินหรือ พอพูดถึงเสินเสินตาเธอสว่างว่า เธอรักเสินเสินจริงๆ ตั้งแต่กลับจากเมืองเธอก็เล่าให้ฉันฟังเสมอว่าเสินเสินฉลาดน่ารักแค่ไหน อยากเห็นเสินเสินอีกสักหลายครั้ง เธอทั้งชีวิตใช้แต่มือถือปุ่มกด ยอมจ่ายสองร้อยหยวนซื้อเครื่องเก่าจากเพื่อนบ้าน ทุกวันเรียนคนอื่นวิดีโอคอล กว่าจะหาวิดีโอคอลหาเสี่ยวจิ้งได้ ก็โดนวางสายทันที ฝั่งนั้นส่งเสียงข้อความกลับมา เปิดมาก็เสียงโมโหของเสี่ยวจิ้ง เซินเซินเพิ่งหลับไป แม่ปลุกเขาตื่นแล้ว ทำอะไรไม่ช่วยยังมาสร้างปัญหา วันนั้นแววตาเมียฉันดับวูบ มือถือสมาร์ทโฟนก็ถูกเก็บไป กลับไปใช้มือถือปุ่มกด แต่ตอนนี้พูดถึงเซินเซิน เธอยังเต็มไปด้วยความหวัง คุณว่าฉันนานแล้วไม่เจอเซินเซิน ไปอยู่สักไม่กี่วันดีไหม ถ้าไม่ไหวเราค่อยกลับ ลูกชายเห็นเธอใจอ่อนไม่รอฉัน ตอบเสร็จก็วิ่งออกไปอย่างรีบกลัวเมียฉันเปลี่ยนใจ พ่อแม่ตัดสินแบบนี้นะ ผมไปซื้อตั๋วรถที่ต้นหมู่บ้านก่อน ฉันมองหลังลูกชายที่วิ่งห่างไปไฟโกรธปะทุ ตั้งแต่เสินเสินเกิดก็เกินสี่ปีแล้ว พวกมันไม่เคยพาเสินเสินกลับบ้านเกิดสักครั้ง ก็ไม่ให้เราไปเยี่ยม ของฝากจากบ้านก็โดนว่า ตอนนี้กลับทำเป็นกตัญญู นี่แกไปรับพ่อแม่ของแกมาอยู่ที่นี่ทำไม ยังไม่พอเครียดอีกเหรอ พ่อแม่คนอื่นช่วยลูกได้ มีเส้นสายจัดงานดีๆให้ได้ มีเงินซื้อรถหรูบ้านหรูให้ลูกได้ แกหันมาดูพ่อแม่แกสิ ช่วยอะไรไม่ได้สักอย่าง เก็บเงินมาหลายสิบปี เพิ่งซื้อบ้านเก่าๆได้ นี่มันไร้ค่า ฉันแต่งกับแกนี่ชีวิตสวยมาก ต้องลำบากไปกับแก สะใภ้ด่าพวกเราทั้งบ้านไม่หยุด เสียงดังมากกลัวฉันข้างนอกไม่ได้ยิน ลูกชายไม่เถียง แค่ให้เธอพูดเบาเบาหน่อย ลึกในใจมัน คงคิดเหมือนสะใภ้เห็นเราเป็นภาระ เป็นคนไร้ค่าให้ชีวิตดีๆมันไม่ได้ เมียฉันกำลังเล่นกับเสินเสินบนโซฟาในห้องนั่งเล่น คำสะใภ้ชัดเจนเธอก็ได้ยิน ฉันรู้ว่าเธอไม่สบายใจ ตั้งแต่มาบ้านลูกชายเราสองคนโดนสะใภ้เย็นชา ฉันเสนอหลายครั้งจะกลับบ้าน แต่เมียฉันไม่อยากห่างเสินเสิน แก่แล้วแค่อยากมีเด็กน่ารักคึกคักแบบนี้ ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา ฉันเข้าใจเลยยอมอยู่ต่อ ต่อหน้าพวกมันฉันเลือกเมิน แต่เมียฉันเหมือนเลือกเอาใจ เช้าตรู่วันต่อมาลูกมาทำงานบ้าน ยังไปซูเปอร์ไกลไกลซื้อทุเรียน แค่เพราะเมื่อวานสะใภ้บ่นปากว่า ทุเรียนที่นั่นสดหอมหวาน เกือบเก้าโมงสะใภ้ถึงออกจากห้องนอน ทำอะไรอีกเนี่ย วันหยุดทั้งทีได้พักยากนะ เช้าเช้าก็มาทำเสียงดังไม่หยุด เห็นสะใภ้ออกมา เมียฉันที่กำลังยิ้มแย้ม กำลังจะนั่งกินข้าวกับเธอ โดนด่าชุดนี้จนพูดไม่ออก เสี่ยวจริงแกพูดกับแม่แกแบบนี้เหรอ ลีหุยแกออกมานี่ แกมาฟังในสิ่งที่เมียของแกพูดกับแม่แกสิ ตอนนั้นลูกชายก็เดินออกมาจากห้องนอนและทำหน้าไม่รู้อะไร ฉันเองก็โมโหจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันเล่าทั้งเรื่องเมียฉันทั้งเช้าและความหยาบของเสี่ยวจริงให้มันฟัง ลูกชายทะลึงตาลากสะใภ้มา น้ำเสียงไม่โกรธกลับเหมือนเสียใจที่สั่งสอนไม่ได้ คำที่ฉันบอกแกฟังบ้างได้ไหม ก่อเรื่องอะไรอีก ฉันไม่เชื่อคำหลอกของแกหรอก ดูถ้าจนขนาดนั้นสองคน จะมีห้าล้านหยวนได้ไง ต่อให้ถลกหนังขายเป็นกิโล ก็ขายไม่ได้ห้าล้านหรอก ฉันว่าแกหลอกฉัน ฉันจะไปปรนนิบัติพ่อแม่แกเหรอ สะใภ้พูดเหยียดลูกชายอีกครั้ง โมโหจนตบเธอทีให้เงียบ สองคนด่าแล้วตีกัน คำหยาบไหลไม่หยุด จากนั้นสะใภ้หอบกระเป๋าพาเสินเสินกลับบ้านแม่ ลูกชายรีบลางานสามวัน พาฉันกับเมียเที่ยวทั่วเมือง มันดูแลเราอย่างดี หิวน้ำก็มีน้ำทันที ร้อนก็มีคนพัดให้ รวมสองชาติมันไม่เคยกตัญญูขนาดนี้ เที่ยวสามวันแล้วลูกชายไปทำงานในบ้านเหลือฉันกับเมีย เธอบอกว่าว่างเหงาอยากออกไปเดินเล่น คืนนั้นฉันเห็นเธอแอบร้องไห้คนเดียว ที่แท้สามวันนั้นเธอไปถึงอนุบาลของเสินเสิน เธอคิดถึงเสินเสินมาก แค่อยากไปเห็นหลานอีกสักไม่กี่ครั้ง เมียฉันจะข้ามรั้วลูบหัวเสินเสินแต่เสินเสินกลับหลบ ยายใจร้าย เมื่อไหร่ยายจะออกไปจากบ้านเสินเสิน แม่บอกว่าพ่อยาย เสินเสินถึงกลับบ้านไม่ได้ ไม่ได้เจอพ่อ เสินเสินเกลียดยาย เกลียดยาย มีฉันเล่าถึงตรงนี้ก็ร้องหนักกว่าเดิม คำว่าเกลียดยายของเสินเสินทำให้เธอ เจ็บยิ่งกว่าถูกสะใภ้ด่าสิบประโยค ฉันรีบบอกเธอ ให้เธอใจเย็น ตาแก่เอ๋ยฉันอยากเอาเงินเกษียณที่เราเก็บไว้ออกมาใช้ ตอนนั้นฉันตกใจมาก เงินเกษียณนั้นคือทองแท่งที่เราสะสมกว่าสิบปี ชาติที่แล้วทองก้อนนี้สุดท้ายไม่ได้ใช้เพื่อสองคนแก่เรา ตอนนั้นสะใภ้ยืนกรานให้เสินเสินเข้าโรงเรียนเอกชนหรู เมียฉันใจอ่อนเลยให้ทองทั้งหมดไป ต่อมาเมียฉันประสบอุบัติเหตุรถชน เข้า ไอ ซี ยู นอนวันเดียวค่าใช้จ่าย เจ็ดพัน หยวน อยู่ได้แค่สองวันฉันก็จ่ายไม่ไหว ฉันขอร้องลูกชายกับสะใภ้ช่วยเมียฉัน ถ้าออกจาก ไอ ซี ยู เธอต้องตายแน่ แต่หมาป่าสองตัวกลับทำหน้ารำคาญ แม่แก่แล้วเสียเงินไปทำไม อยู่มากว่าห้าสิบปีก็พอแล้ว จะให้พวกเราล้มละลายเพื่อช่วยเธอคนเดียวเหรอ แล้วชีวิตเราจะไปต่อยังไง วันนั้นท่ามกลางหมอสายหน้าอย่างหมดทาง เมียฉันถูกย้ายออกจาก ไอ ซี ยู ฉันเสียเธอไปตลอดกาลและไม่เหลือลูกชื่อลีฮุยอีก จนวันฉันตาย ตอนนี้กลับมาได้ยินเมียพูดจะยกเงินเกษียณให้อีก ฉันไม่คิดอะไรเลยก็ปฏิเสธ วันเราจะไปสะใภ้กับเสินเสินก็กลับมา นานนานที่ถึงทำท่าดีกับเรา ยังจูงมือเสินเสินมาส่งเราออกจากคอนโด แต่เดินได้แค่สิบนาที เมียฉันเพิ่งนึกได้ว่าลืมบัตรประชาชน รีบบอกคนขับให้วกกลับ ถึงหน้าประตูจะกดกริ่ง กลับเห็นประตูแง้มไว้ ข้างในมีเสียงคุยกัน ใช่พ่อแม่ไปแล้ว เมื่อวานแม่แอบหาเธอให้ทองแท่งกองหนึ่ง นั่นทองแท่งนะ หนักมือเลย ตอนนี้ราคาทองแพงขนาดนี้ กองนี้อย่างน้อยก็ขายได้หลายแสนหยวนมั้ง คำสะใภ้ทำให้ฉันชะงักทันที หันมามองเมียด้วยสายตาสงสัย เมียหลบตาไม่กล้ามองฉัน แต่ฉันกลับยกมุมปากยิ้ม วันนั้นเมียคิดจะยกทอง ฉันแอบสลับทองแท่งแล้ว แท่งที่ให้สะใภ้เป็นของปลอม ฉันซื้อจากตลาดห้าสิบหยวน ทองจริงฉันซ่อนไว้ตั้งนานแล้ว ฮ่าฮ่าอยากเห็นจริงๆ สีหน้าพวกมันตอนรู้ว่าทองปลอม ไม่คิดว่าพ่อแม่แกจะมีเงินอยู่บ้าง ไอเดียแกดีจริง แกล้งทะเลาะกันไม่ลงรอย แล้วสอนเสริญเสริญให้พูดปลุกปั่นพวกเขา สุดท้ายพวกเขาก็ทนไม่ไหวจริงๆ ผัวเมียเรานี่คู่หูจริงๆ คนหนึ่งเล่นร้าย คนหนึ่งเล่นดี หลอกตาแกยายแกให้หมุนหัวเลย ฮ่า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  คำสะใภ้ทำให้ฉันกับเมียหน้าซีด ไม่น่าเชื่อ ทั้งหมดนี่คือบทละครที่ผัวเมียมันจัดฉาก ก็เพื่อหลอกเงินจากเรา ช่วงนี้เมียฉันกังวลนอนไม่หลับเพราะพวกมันทะเลาะ แอบร้องไห้เพราะคำร้ายของเสรินเสริน สุดท้ายทั้งหมดเป็นแค่แผนของพวกเขา ดีที่ตาแก่นี่เตรียมไว้ก่อน กำลังคิดอยู่เสียงสะใภ้ก็แหลมขึ้น ลีฮุย ฉันทนแกไม่ไหวแล้วจริงๆ เธอบ้าอะไรอีก เสียเล็กน้อยเพื่อได้ของใหญ่ ฉันว่านี่เธอบ้าไปแล้วต่างหาก เงินตั้งห้าล้านจะเอามาได้ง่ายๆยังไง คุณยังอยากจะรับพวกเขามาอีกรู้ไหมว่ายากลำบากแค่ไหนฉันถึงให้พวกเขาออกไปได้ ฉันจะไม่ให้พวกเขาเข้ามาในบ้านเราอีกเด็ดขาด สะใภ้พูดจบก็วางสายโทรศัพท์ ทางเดินกลับเงียบอีกครั้ง ฉันกับเมียมองหน้ากัน บนหน้าเธอมีทั้งเจ็บและเสียใจ ฉันผลักประตูเดินเข้าไป สะใภ้เห็นเราก็สะดุ้งนิด รีบลุกจากโซฟา เธอไม่แน่ใจว่าเราฟังบทสนทนาทางโทรศัพท์ไหม แม่ ทำไมพ่อแม่กลับมา พอแม่ขึ้นมานานแล้วเหรอ แม่ลืมบัตรประชาชน เราเลยกลับมาเอาแป๊บเดียว คำถามที่สองฉันไม่ตอบ เพราะหน้าเมียฉันที่หมองก็พอเป็นคำตอบแล้ว จนได้นั่งแท็กซี่ไปสถานีรถ เมียฉันทนไม่ไหวร้องไห้โฮ ทำไมฉันถึงเลี้ยงพวกหมาป่าตาขาวแบบนี้ ตาแก่เอ๋ย ฉันขอโทษ ฉันแอบเอาเงินเกษียณของเราไป แม้แต่เงินงานศพก็ให้พวกมันหมด ฉันเป็นห่วงพวกมันจริงๆ กลัวพวกมันทะเลาะแล้วอย่า กลัวเสรินเสรินยิ่งเกลียดฉัน ไม่คิดเลยว่าพวกมันหลอกฉันอยู่ ไม่เป็นไรอยู่กันมานานขนาดนี้ ฉันจะโทษเธอได้ไง แต่ต่อไปห้ามใจอ่อนกับเสี่ยวหุยอีกนะ มันคือลูกอกตัญญู เป็นหมาป่าตาขาว ต่อไปเราสองคนแค่ใช้ชีวิตให้ดี ถือว่าไม่เคยมีลูกคนนี้ เมียฉันพยักหน้าน้ำตาคลอ ตอนนี้แบบนี้ก็ดีถึงเธอเจ็บ แต่ได้เห็นหน้าจริงของลูกกับสะใภ้แล้ว ต่อไปก็ไม่หวังอะไรจากคู่มันอีก หลังลูกชายกลับจากไปทำงานต่างจังหวัด ก็เริ่มมีธุระไม่ธุระก็กลับบ้านเกิด วันนี้เอาไก่ย่างมา พรุ่งนี้เอาเหล้าดีมา แต่ต่อให้พูดหวานแค่ไหน ฉันก็นอนบนเก้าอี้เอนพัดลมตากแดดเฉยๆ เมียฉันก็ไม่สนมัน แม้แต่ข้าวก็ไม่ตักให้มัน โดนเมินไม่กี่วันลูกชายก็ไม่มาอีก ชีวิตเรากลับมาสงบอีกครั้ง แต่ไม่คิดว่าบ่ายวันหนึ่ง ในร้านบ้านกลับคึกคักอีก ลูกชายกับสะใภ้กลับมาทั้งคู่ สองคนลากกันไปด่ากันไป เห็นฉันกับเมียสะใภ้โกรธพุ่งมาข้างหน้า ชี้นิ้วเกือบจิ้มตาฉัน ตาแก่ยายแก่พวกแก ทองแท่งที่ให้ฉันดันเป็นของปลอม โลกนี้มีคนเจ้าเล่ห์ต่ำช้าแบบพวกแกได้ไง ลูกชายก็ดูโมโห แต่ความโกรธมันชัดว่าใส่สะใภ้ เธอพูดกับพ่อแม่ฉันให้มีมารยาทหน่อย พวกเขาไม่มีทางให้ทองปลอม ฉันว่าเธอซ่อนทองเอง เอาไปอุดหนุนบ้านแม่เธอแล้ว แล้วไง ลูกชายกับสะใภ้เถียงกันคนละคำฉันละคำ ฉันก็ค่อยๆเข้าใจต้นสายปลายเหตุ หลังสะใภ้ได้ทองไป ก็ดีใจอยากทำกำไลสักเส้น แต่พอไปร้านทองเขาเผาทดลอง ทองแท่งยิ่งเผายิ่งดำยิ่งเผายิ่งหาย สะใภ้ตกใจรีบกลับบ้านเอาทองทั้งหมด ไปร้านทองหลายร้านให้ตรวจ คนเหมือนกันหมดล้วนของปลอม สะใภ้แทบคลั่ง พอดีลูกชายกลับมา บอกจะคืนทองให้เรา สะใภ้โวยว่าทองปลอม โดนเผาหมดแล้ว ลูกชายแน่นอนว่าไม่เชื่อ มันคือคนย้อนเกิดกลับมา ชาติที่แล้วทองที่เราให้เป็นของแท้ ชาตินี้มันเลยคิดว่า ทองต้องเป็นของแท้ อีกอย่างสะใภ้มีน้องชายคนหนึ่ง ก็ถึงวัยแต่งงานแล้ว ทั้งบ้านตามใจน้องชายคนนี้มาก ตามใจจนขี้เกียจกินอย่างเดียว เลยลูกชายคิดว่าสะใภ้จงใจซ่อนทอง เก็บไว้ให้น้องชายแต่งเมียสะใภ้ไม่ยอมรับสองคนเถียงกันไปมาแล้วลากมาหาเราเมียฉันเห็นพวกมันตีกันก็เป็นห่วง แต่นึกถึงบทเรียนก่อนหน้า ก็กลัวว่านี่จะเป็นละครอีก ลังเลอยู่พักหนึ่งก็ยังเดินไปห้าม สะใภ้เห็นเธอมาก็ยิ่งเล่นใหญ่แม้แต่ลูกชายก็หยุดตีหันมาด่าเมียฉันแทนด่าสารพัดตั้งแต่หัวจรดเท้ายังผลักเธอด้วย โชคดีฉันไวรับเมียไว้ทัน ไม่งั้นคงล้มเจ็บแน่ เสียงทะเลาะในลานบ้านหมู่บ้านเล็กๆดังลั่นเพื่อนบ้านมามุงเต็ม เห็นสะใภ้ไม่แค่ด่าแม่ผัวยังลงมือ ทุกคนก็ซุบซิบกัน ชี้หลังสองคนนั้นผัวเมียเสี่ยวหุยนี่อกตัญญูจริงๆ ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ก็ช่าง ยังกลับมาก่อเรื่องตีคน ได้ข่าวมีลูกแล้วไม่เคยพากลับบ้านเกิดสักครั้ง รู้แต่จะขอเงิน มีลูกชายแบบนี้เกิดมาทำไมน่าสงสารตาแก่ยายแก่แก่แล้วไม่มีที่พึ่งบ้านนอกเพื่อนบ้านรู้กันหมดว่าใครเป็นใครลูกคนอื่นก็รู้จักลูกชายฉันหมดลูกชายโดนพูดจนไม่มีหน้ารีบดึงสะใภ้ที่กำลังทำท่าทางล่าถอยแล้วหนีไปคราวนี้ลูกชายกับสะใภ้ทะเลาะจริงแล้วสะใภ้หนีออกจากบ้านไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหนลูกชายโทรกลับมาอีกขอร้องให้พวกเรามาช่วยดูแลเสินเสินเดิมที่ผมก็จะปฏิเสธตรงๆแต่เสินเสินปลายสายร้องไห้ไม่หยุดเลยเมียผมก็ใจอ่อนเด็กคนนั้นไร้เดียงสา เขายังเล็กมาก เห็นสายตาอ้อนวอนของเมีย ผมก็พยักหน้า ครั้งนี้ไปบ้านลูกชายไม่มีคำถักถาง ก็ไร้ร่องรอยผู้คนในบ้านเหลือแค่เซินเสินคนเดียว ลูกสะใภ้หนีออกจากบ้าน ลูกชายก็หายตัวไม่เคยกลับบ้านคืนหนึ่งเมฆดำหนาทึบฝนเทกระหน่ำเหมือนสาดน้ำคงโดนฟ้าผ่าหม้อแปลงไฟดับแล้วล่ะ พอเมียผมกล่อมเสินเสินหลับเราสองคนก็ง่วงๆหลับไป ผมฝันว่าตัวเองเดินไปเรื่อยๆในหมอกหนาทึบ เดินนานมากถึงเห็นถนนคุ้นเคย อยู่นอกคอนโดของลูกชาย ลูกชายกับลูกสะใภ้กำลังเดินออกมาจากคอนโด เหมือนวันนั้นเลย ดึงกันไปมาทะเลาะเสียงดังอื้อรึง เธอบอกสิเธอเอาเงินให้เสินเสินเรียนประถมไฮโซ แล้วเอาไปให้น้องชายเธอแต่งงานไม่ใช่ว่าผมบอกแล้วว่าเสินเสินเรียนประถมไฮโซไม่ไหวจะพังทั้งชีวิตเลยหรือไง เซินเสินยังเล็กถ้าเรียนประถมไฮโซไม่ได้ก็ไปเรียนมัธยมไฮโซก็ได้ น้องชายฉันรอไม่ได้ กว่าจะเจอผู้หญิงที่ใช่มันยากนะ พลาดไปคือทั้งชีวิตนะ อย่างนั้นก็ไม่ได้ ท้องพวกนั้นคือเงินเก็บทั้งชีวิตของพ่อแม่ เธอจะเอาไปอุดหนุนน้องชายเธอหมดได้ยังไง เธอก็ต้องคิดถึงเสินเสินด้วยสิ ให้เสินเสินเรียนประถมไฮโซเดิมทีก็แค่ข้ออ้าง ความจริงฉันโกหกคุณฉันแค่อยากจะเอาเงินไปช่วยน้องชายให้แต่งงาน ฉันมีน้องชายแค่คนเดียวถ้าฉันไม่ช่วยเขาแล้วใครจะช่วยเขา แต่มีหนึ่งสิ่งที่ฉันจะทำจริงๆถ้าหากว่าคุณไม่ช่วย ฉันเองก็ต้องหาสามีคนใหม่มาดูแลที่ดีกว่าคุณ ลูกชายฉันโกรธจนพูดอะไรไม่ออก ส่วนลูกสะใภ้ก็ยิ้มอย่างภูมิใจและกำลังจะเดินออกไป แต่กลับเจอเมียของฉันที่กำลังยืนมอง เธอขนข้าวของเป็ดไก่อาหารมากมายไปให้พวกเขาที่เก็บมาจากบ้าน เธอกำลังมองพวกเขาด้วยความมึนงง แต่ลูกสะใภ้ก็ทำสายตาดูถูกใส่ เดินไปโดยไม่สนใจ เมียฉันเหมือนจะตั้งสติแล้วรีบวิ่งตาม เสี่ยวจริงแกพูดอะไร เงินนั้นแกเอาให้น้องชายแต่งเมียหมดแล้วเหรอ นั่นเงินเกษียณของแม่กับพ่อ แกทำแบบนี้ไม่ได้ ให้ไปแล้วจะทวงคืนอีกเหรอ อย่ามาทำเสียหน้าแถวนี้ สะใภ้พูดไปก็ผลักเมียฉันที เมียฉันขาไม่ดีทั้งคนล้มไปกลางถนน และใกล้ๆนั้นรถบรรทุกใหญ่พุ่งมา ชั่วพริบตาข้างหูมีเสียงเบรกกับเสียงกรีดร้อง ฉันเห็นร่างเมียถูกชนปลิวไปไกล เลือดสาดกระจายไปทั่ว ฉันอยากร้องอยากกรีด อยากตะโกนอยากพุ่งไปกอดเธอ แต่ฉันทำอะไรไม่ได้ เหมือนมีผนังกระจกใสกั้นคนละโลก สุดท้ายฉันตะโกนลั่น สะดุ้งตื่นจากฝันลุกพรวดนั่งขึ้น ตั้งสติได้ถึงรู้ว่าเมียฉันตื่นนานแล้ว นั่งหมอบบนเตียง ฉันกำลังจะถามว่าเป็นอะไร โทรศัพท์ฉันก็ดัง ลูกชายเกิดเรื่องแล้ว ฝนยังตกอยู่ ฉันให้เมียอยู่บ้านกับเสินเสิน ฉันไปโรงพักคนเดียว ในโรงพักฉันไม่เห็นลูกชาย มีแต่ตำรวจอธิบายคดีข้าวข้าวให้ฉัน สะใภ้นอกใจ นี้ออกจากบ้านหลายวันไปมาหาสู่ชูข้างนอก ลูกชายสงสัยมานาน วันนี้จับได้คาหนังคาเขา มันเรียกเพื่อนมาหลายคนอ้างบริการห้องหลอกให้เปิดประตู พอเข้าไปก็ลากชูออกมาต่อยยับ มันลงมือไม่รู้หนักเบา อีกฝ่ายบาดเจ็บหนักพอควร ตอนนี้ถูกส่งโรงพยาบาลแล้ว ตำรวจบอกต้องดูผลบาดเจ็บของอีกฝ่าย และอีกฝ่ายจะยอมไกล่เกลี่ยไหม แต่คดีทำร้ายร่างกายโดยเจตนาของลูกชายหนีไม่พ้นแน่ เรื่องชัดเจนทุกอย่าง ฉันพยักหน้าใจหาย จัดการเรื่องลูกชายเสร็จ ฉันถามโรงพยาบาลที่ผู้บาดเจ็บนอนอยู่ ใจฉันว้าวุ่น ไม่รู้ควรขอความเมตตาให้ลูก หรือปล่อยให้มาป่าตาขาวนี่รับกรรม ฉันยังคิดไม่ออก แต่คิดว่าเขาเจ็บก็ต้องไปดู ไม่คิดว่าโรงพยาบาลจะวุ่นกว่าที่โรงพัก โรงพยาบาลควรเงียบให้พักแต่กลับเสียงดังทนไม่ไหว ผู้หญิงวัยกลางคนแต่งหรู กำลังดึงผมสะใภ้ชันดาอยู่ รอบๆมีบุคลากรแพทย์พยายามห้าม คุณใจเย็นหน่อยนะลูกชายฉันถูกคุมขังข้อหาทำร้ายร่างกายแล้ว คุณก็ไม่คิดว่าฉันใช่ไหม คุณนายถึงกับสะบัดเมื่อปล่อยจ้องสะใภ้ฉันตาเขม็ง ชอบปรนนิบัติผู้ชายขนาดนั้นก็อยู่ที่นี่ปรนนิบัติมันไปเลย ของสกปรกแบบนี้ฉันไม่เอา พูดจบคุณนายก็สะบัดมือเดินจากไป สะใภ้ฉันหมดแรงทรุดนั่งลงกับพื้นกอดหน้าร้องไห้ ลีหุยไอ้แล้วเอ้ย ยังอัดวิดีโอไว้เพื่อแบล็กเมล์ฉันอีก แล้วยังส่งคลิปให้เพื่อนร่วมงานฉันด้วย ตอนนี้เพื่อนร่วมงานกับลุงทั้งสามก็รู้หมดแล้วนะ วิดีโอน่าสนใจต่อไปนี้ฉันจะเอาหน้าไปไว้ไหน ฉันไม่พูดอะไร รู้งี้แต่แรกก็คงไม่มาถึงวันนี้ ฉันถามถึงอาการของชูที่ถูกตี เขาไม่ถึงตายแต่ยังไม่ฟื้น ฉันเลยต้องกลับบ้านก่อน กลับถึงบ้านฉันเล่าเรื่องลูกให้เมียฟัง กลัวเธอกังวลเลยพูดให้เบาลง ไม่คิดว่าเมียฉันจะเฉยชา แค่ตอบอืมแล้วไปเตรียมอาหารเช้าให้เสินเสิน หลายวันต่อมาเรื่องลูกชายฉันจัดการคนเดียวทั้งหมด เมียฉันไม่เคยถามไม่สนใจเหมือนไม่เกี่ยว ชูคนนั้นเป็นหัวหน้าบริษัทของพวกมัน ดูเหมือนหรูหรา จริงๆก็แค่พึ่งคนอื่น ถึงได้ขึ้นเป็นหัวหน้า คราวนี้เพราะเรื่องนี้เมียเขาขอหย่า ลูกชายส่งวิดีโอจับชูลงกลุ่มแชทครอบครัว เขาเลยเสียหน้าหมด เงินทองก็เสียหายหนัก เขาเกลียดลูกชายฉันจนกัดฟัน ยืนกรานไม่ไกลเกลี่ยยังจ้างทนายเก่ง ตั้งใจส่งลูกชายฉันเข้าคุก พอดีตำรวจมีข่าวมา ลูกชายอยากเจอฉันสักครั้ง พอดีฉันก็อยากเจอมัน ลูกชายผอมลงมากดูโทรม เห็นฉันก็สะเทือนใจมาก พ่อพ่อช่วยผม ช่วยผมเถอะผมไม่อยากเข้าคุก พ่อช่วยไม่ได้ เขาไม่ยอมไกล่เกลี่ย พ่อเอาเงินให้เขาสิ พ่อไม่ใช่มีห้าล้านหรือ พ่อให้เขาหมดเลย ผมไม่เชื่อว่ามีเงินขนาดนั้นแล้วเขายังไม่ยอม ตอนนี้ในตาเขาไม่มีอะไรนอกจากเงิน แทนที่อยากจะเป็นอิสระในหัวของลูกชายฉันมันคิดแต่เรื่องเงินตลอดเวลา มันไม่เคยคิดถึงพ่อแม่เลยสักครั้งมันคิดถึงแค่ตัวเองเท่านั้น ฉันเงียบไม่พูดอะไรแล้วมองหน้ามัน เขาคือลูกชายฉัน ฉันดูเขาโตมารู้ เขาเหมือนลูกตัวเอง แต่จู่ๆฉันกลับรู้สึกว่าเขาไกลเหลือเกิน เหมือนมีปีศาจสวมร่างคน กลืนเด็กที่ฉันเลี้ยงมาไปแล้ว เด็กที่เคยเรียกฉันว่าพ่อ หุยเอ๋ยช่วงนี้พ่อฝันร้ายหนักในใจ ลูกบอกพ่อได้ไหม ชาติที่แล้วแม่ตายยังไง ชาติที่แล้วพ่อก็ช่วยลูกเหมือนเดิมเหรอ เห็นฉันไม่ตอบมันก็หลบตา สุดท้ายเหมือนตัดสินใจแล้วถึงพูด ชาติที่แล้วทองของพ่อแม่ถูกเสี่ยวจิ้งเอาให้น้องชายแต่งเมีย ผมทะเลาะกับเธอแล้วแม่บังเอิญเห็น ตอนแม่กับเธอยื้อกันแม่ก็ถูกรถชน ผู้หญิงคนนั้นมันเกินไปจริงๆ ตอนนี้ผมก็เห็นชัดแล้ว พ่อช่วยผมออกไป ผมจะหย่ากับเธอทันที ต่อไปจะดูแลพ่อกับแม่ให้ดี ลูกชายพูดจบก็มองฉันอย่างคาดหวัง ในใจฉันเจ็บปวดสุดๆ ดูเหมือนเรื่องในฝันคือสิ่งที่เกิดจริงในชาติที่แล้ว สองคนแก่เราทุ่มทั้งชีวิตให้สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง เงินเก็บทั้งชีวิตถูกหลอกหมด เรายังดีใจเอาไก่เอาเป็ดให้พวกหลอกลวง สุดท้ายแม้แต่ชีวิตก็ไม่เหลือ ยังไม่ได้คำขอบคุณสักคำจากมัน เห็นฉันเงียบลูกชายก็ร้อนใจ พ่อจะลังเลอะไรอีก ผมเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อนะ จริงๆพ่อไม่มีห้าล้านหรอกพ่อหลอกแกเอง สุดท้ายมันถูกตัดสินจำคุกสามปีฐานทำร้ายร่างกายโดยเจตนาสะใภ้ถูกไล่ออก ข่าวนอกใจอื้อสาวเธออยู่เมืองนี้ต่อไม่ได้ เลยพาเสินเสินลงใต้ไปอยู่ พอทุกอย่างสงบฉันหยิบทองแท่งออกมา เตรียมเอาไปขายเพื่อพาเมียไปเที่ยว เมียฉันเห็นทองก็ทำหน้าสงสัย ฉันอธิบายเหตุผลที่แอบสลับทอง คิดว่าเธอจะโทษฉันที่ทำให้ลูกกับสะใภ้ทะเลาะ แต่เธอแค่ยิ้มเย็น เหมือนลางคืนนั้นคืนพายุฝน เธอเย็นชากับเรื่องลูกมากขึ้นมา ฉันซักไปเธอถึงพูด ฉันฝันประหลาดมาก ในฝันลูกกับสะใภ้หลอกเอาทองเราไป ยังทำให้ฉันประสบอุบัติเหตุรถชน และงานศพลูกยังเป็นพยานเท็จว่าเสี่ยวจิ้งไม่ได้ผลักฉัน บอกว่าฉันแค่อุบัติเหตุ แต่ความรู้สึกตอนนั้นชัดมาก เธอนั่นแหละผลักฉัน ฉันส่งตัวไม่อยู่เลยสะดุดขอบถนน ล้มลงกลางถนน ฉันก็ไม่รู้ทำไม แต่รู้สึกว่าฝันนั้นคือเรื่องที่เกิดจริง เลยสนิทกับลูกไม่ลงอีกแล้ว คุณว่าฉันป่วยหรือเปล่า เธอไม่ได้ป่วยแต่หายป่วยแล้ว เราสองคนหายป่วยแล้ว จากนี้วันที่เหลือคือวันดีๆของเรา ต่อไปฉันจะพาเมียเที่ยวทั่วแผ่นดินงดงาม ลูกไม่ใช่ทุกอย่างของพ่อแม่ เหนื่อยเพื่อลูกชายมาทั้งชีวิต สุดท้ายเราก็ได้มีโอกาสมีชีวิตเพื่อตัวเองสักครั้ง